สวัสดีวันฝนตกนะคะ สวัสดียามเย็น วันนี้ ครูพัฒน์ได้มา ตั้งกล้องอยู่ตรงนี้อีกแล้วนะคะ ดูต้นข้าวเขียวชอุ่มมันน่ามองมากๆเลยนะคะ ก็ รู้ไหมว่ามาอยู่ตรงนี้แล้วสบายใจที่สุด ดูตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะ ปล่อยๆไม่ได้ตกเยอะ ไปออกกำลังกายมาแล้วนะคะ ออกกำลังกายมาแล้วก็เลยเดินมาถึงตรงนี้ก็มาทำคลิปสักคลิปก่อนเข้านอนนะคะ ก่อนเข้านอนวันนี้ คือในวันนี้ทำคลิปมาแล้ว2คลิปผ่านไปนะคะ แล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งยังไม่ได้ลง แล้วก็มาเพิ่มนี้อีกคลิปก็น่าจะเป็น4คลิป ก็ ไม่ว่ากันนะคะ ทุกท่านเอาที่สะดวกนะคะ เอาที่สะดวก เข้ามาให้กำลังใจครูพัฒน์ก็เป็นที่ขอบคุณอย่างยิ่งนะคะ ขอบคุณอย่างยิ่ง ท่านไหนสะดวกก็มาได้ ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ทำงานของครูพัฒน์ไปส่งงานพี่ยูนะคะ เพราะว่าพี่ยูเขาชอบมากที่เราขยันทำคลิปนะคะ ก็เลยกลายเป็นคนขยัน ที่จริงครูพัฒน์ไม่ใช่คนขยันนะ แต่ก่อนมาไม่เคยทำคลิปเลยรู้ไหม ไม่ทำเลย ขึ้นไลฟ์สดอย่างเดียว แต่ ก็เห็นเพื่อนๆหลายคนเขาบอกว่าทำคลิปเพราะว่าพี่ยูเขาชอบ ก็จริงๆนะทำคลิปพี่ยูชอบเห็นเขาชมมาอยู่ ยอดวิวถึงไม่เยอะ แต่เราก็ได้กำลังใจจากคนที่ให้เราคือกลุ่มของพวกเราแล้วก็ fc.tp บ้างนะคะ หรือว่า FC สายกินสายเที่ยวสายธรรมะสายหลายๆสายที่เข้ามาให้กำลังใจ ก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่ทุกคนยังให้กำลังใจและเป็นกำลังใจให้ เพราะว่าการที่เรามาทำ YouTube แล้วมีเพื่อนเข้ามาให้กำลังใจมันเป็นสิ่งที่ ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ การที่เรามียอดซับ การที่เรามียอดวิวเป็นสิ่งที่ มันเป็นความภาคภูมิใจมากๆ ที่ว่าเราทำอะไรไปมีเพื่อนเข้ามาให้กำลังใจนี้มันเป็นความรู้สึกดีๆ เป็นความรู้สึกที่เราได้รับทำให้เรารู้สึกสบายใจและดีใจเป็นมากๆนะคะ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังตกตอนเย็นหลัง5โมงแล้ว ก็น่าจะ6โมงหรือยังดูเวลาก่อนนะคะ5โมงอยู่นะคะ5โมง5โมงครึ่งนะคะ ตอนนี้5โมงครึ่งที่มาทำคลิปตรงนี้ เพราะว่าเห็นฝนตกเมื่อกี้ฝนหยุดแล้ว ฝนไม่ตกคือลงนิดๆ ก็เลย รีบไปออกกำลังกายก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้ออก เพราะว่าถ้าเวลาฝนตกตอนนี้ไปไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้คือหนักแล้ว เมื่อกี้นะมันมีเบากว่านี้ ก็เลยไปเดินได้อยู่7รอบนะคะ7รอบของการเดินออกกำลังกายนะคะได้7รอบ ก็พยายามได้เดินทุกวันร่างกายจะได้แข็งแรงนะ ยอมรับว่า เท่าที่เดินตั้งแต่ออกกำลังกายมานี่รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บป่วยง่ายๆ โดนฝนโดนอะไรก็ไม่เป็นไรนะครูพัฒน์ไม่ว่าจะเจอหนาวเจอร้อนก็กลัวที่สุด เจอร้อนกลัวว่าจะเป็นไข้ไม่สบายก็ไม่เป็นไรถือว่าผ่านมาได้นะคะ ยิ่งอากาศเย็นๆแบบนี้นะฝนตกแบบนี้ไม่ต้องกลัวไม่เป็นอะไรหรอก เพราะว่า รู้สึกแค่เย็นสบายนะคะ เย็นสบายมีความสุขมากๆนะคะ วิวตรงนี้เนี่ยวิวหลักล้านนะแต่วิวน่ะหลักล้าน แต่ยอดวิวน่ะหลักสิบนะคะ ทุกท่าน <laughs> ใครอยากมาเพิ่มยอดวิวก็มาเพิ่มได้นะคะ วิวหลักล้าน แต่ยอดวิวหลักสิบ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าครูพัฒน์ก็ดีใจและยินดีมากๆ ถึงได้แค่ไหนก็ไม่เป็นไรนะคะ หรือว่าการทำงานไม่มีใครประสบผลสำเร็จ 100% หรอก ไม่มีใครประสบผลสำเร็จ 100% ก็เราก็ขอให้เรามีความตั้งใจและขยันแค่นั้นเองนะคะครูพัฒน์ถือว่าครูพัฒน์มีความตั้งใจและขยันรายได้เหรอไม่เกี่ยวนะคะ เราถือว่ารายได้เนี่ยปีละครั้งก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่การที่เราทำงานเราทำอะไรเรามีความตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะคะ ก็ทำให้ดีที่สุดนี่แหละ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ เราทำดีที่สุดของเราแล้ว มันจะได้เท่าไหร่ไม่เป็นไร จะได้แค่ไหนไม่เป็นไร แต่ได้รับกำลังแรงใจจากเพื่อนๆที่เป็น FCTP ทุกคนเนี่ยครูพัฒน์ถือว่าเป็นรางวัลอันสูงสุดแล้วนะคะ ได้รับกำลังแรงใจจากเพื่อนๆที่เป็น กลุ่มพันธมิตรของเราประมาณสัก50ช่อง คิดว่านะ50ช่อง แล้วหลังจากนั้นก็เป็น กลุ่มของ FCTP บ้าง กลุ่มของ สายกินสายเที่ยวสายเกษตรบ้างอย่างเงี้ย เราก็ถือว่าเพื่อนๆเราก็ยังให้กำลังใจ เราก็ยังให้กำลังใจเพื่อนๆอยู่ ให้กำลังใจทุกช่อง บางช่องเราไปถึงปุ๊บ ไปปั๊บเข้ามาปุ๊บทันทีเลย ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณ ในกลุ่มเพื่อนที่ให้กำลังใจครูพัฒน์นะคะ ขอบคุณมากๆเลย ครูพัฒน์เนี่ยไปให้ทุกช่องเหมือนกัน ใครที่เข้ามาเป็นเพื่อนใหม่เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปครูพัฒน์ก็จะตามไปนะคะ พัฒน์ตามไป คือเวลาเราทำช่องก็เหมือนกันนะ ช่องมันมีเยอะมาก เยอะจนเราแทบจะไม่เห็นเพื่อนเรา ถ้าเราถือโทรศัพท์อยู่เนี่ย เวลาหน้าจอมันเด้งมาเราก็ยังให้กำลังใจเพื่อนได้เนาะ บางทีมันไม่เด้งมาเราก็ไม่รู้ ว่าใครบ้างไปกดดูไล่ดูเนี่ยโอ้โหยากมาก แต่ถ้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนี่เราไปใต้คลิปเนี่ยเรารู้ทันทีว่ามีใครมาหาเราบ้าง เราก็เหมือนกันเราไปหาเพื่อน เราไปหาเพื่อนเราไปให้กำลังใจเพื่อน เราก็ไปเม้นใต้คลิปเหมือนกัน ถ้ามีเวลานะ ถ้าไม่มีเวลาก็จอดไว้ให้เฉยๆ ถือว่าเราเป็นพลังเงียบก็แล้วกัน ก็สิ่งที่ครูพัฒน์ได้รับก็คือเป็นก็ได้จากพลังเงียบเยอะนะคะ พลังเงียบก็เยอะ ก็ถือว่าเขาที่เข้ามาชมคลิปของเรา เขาอาจจะเป็นพลังเงียบแล้วเข้ามาดูเราแค่นั้นเอง มาให้กำลังใจโดยที่เขาไม่พูดอะไรเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณ FC พลังเงียบ ขอบคุณเพื่อนๆของเรา อย่างเพื่อนเราเนี่ย เขาเข้ามาหาเราเราไปหาเขาเรายังถือว่าเราตอบแทนได้นะคะ แต่พลังเงียบที่ไม่รู้ใครเป็นใครเนี่ย เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณ FC พลังเงียบ FC ของ ไม่รู้ของใครนะคะ คนที่มาชมช่อง YouTube นี่แหละ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครมาบ้างเนาะ ก็ถือว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้ครูพัฒนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่อยู่เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ การทำช่องก็เหมือนก็อย่างที่พูดไว้นั่นแหละ เราได้รับกำลังแรงใจจากเพื่อนๆ เราก็รู้สึกภูมิใจและดีใจมากๆ ที่เขามาให้กำลังใจเรานะคะ ก็ถือว่า เราไม่เสียเปล่า เราทำไปมี1คนเราก็ดีใจแล้ว2คน3คนก็ดีใจแล้วนะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณ FC พลังเงียบ ขอบคุณ เจ๊ดันป่าดันด้วยนะ เจ๊ดันป่าดันนี่ เขาไม่มีช่องแต่เขามาให้กำลังใจเราทุกไลฟ์เลย มีหลายๆคนทุกคลิปไม่เคยพลาดมาให้กำลังใจนะคะ ทุกคนเลยนะ ทุกคนเลย รู้สึกว่าจะเป็นเจ๊ดันป่าดันนี่น่าจะเป็นคุณประมูลนะ คุณโชติการ แล้วก็มีใครอีก มีเยอะนะ แต่จำชื่อเขาไม่ได้ มีคุณโชติการ คุณประมูล มีใครอีกนะ มีคุณรักอีกอ่ะ เขาเป็นแล้วน้องใหม่อีก ใหม่น่ารักอีก มีหลายคนนะที่เขาไม่มีช่องแต่เขามาให้กำลังใจเรามีเยอะมาก แต่คนที่เขามีช่องบางคนเขาก็ เราไปหาเขาบางทีเขาก็ยังไม่เห็นนะเขาพอเราไปคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะเขาก็ยังไม่เห็นเขาก็ยังไม่ได้มานั่นแหละนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ คุยกันพอประมาณนะคะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณเจ๊ดันป่าดัน ขอบคุณกลุ่มพันธมิตรของพวกเรา ขอบคุณสมาชิกช่อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจกันแล้วกันนะคะ ขอบคุณ fc.tp พลังเงียบ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่คอยมาเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ทุกท่านให้มานะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ